สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดมินเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลานะคะ ดีเจแพทไกด์แพทอยู่ที่สวนใหม่ซึ่งเป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้อากาศเหมือนจะเป็นลมหนาวก็เลยได้มาพาเที่ยวนะคะ ตลาดเขียวเกษตรอินทรีย์ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศวันนี้กันเลยนะคะ ติดกิ๊บมาเลยยังไม่เอากิ๊บออกเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ตลาดเขียวเกษตรอินทรีย์กรีนมาร์เก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ย้ายจากที่หน้าบริเวณสี่แยกศาลากลางจังหวัดสุรินทร์มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้พามาช้อปปิ้งสักเท่าไหร่เลยเนื่องจากว่าอยู่ไกลบ้านจากไกด์แพทนะคะว่าบ้านไกด์แพทนี่อยู่ในเมือง อันนี้อยู่เส้นมาทางนี้ก็เลย ถ้ามีธุระ ก็ถึงจะได้ออกมานะคะ อ่า นะคะ นี่ตลาดกลางสินค้าเกษตรอินทรีย์และของดีเมืองสุรินทร์โอท็อปอบจสุรินทร์นะคะ โอ้โห ขี่จักรยานขายลอตเตอรี่โอ้โห ฝันเลยครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจาก <laughs> หลังจากที่ย้ายมาตรงนี้ นะคะ ไม่ค่อยได้มาตอนเช้าเลยนานเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยได้นะคะ อ่ะเป็นไงคะแม่ค้าย้ายมาตรงนี้ อยากขายมาตรงนี้โอเคไหมขายดีไหมสู้ตรงนู้นได้ไหม
ดี
สู้ตรงนู้นได้ไหม
จ้าก็พอจะได้อยู่นะ
พอแต่ได้เนาะ
จ้า
เริ่มเริ่มมีคนแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปนะคะ ว่าแม่ค้า จะจำหน้าเราได้ไหม <laughs> เพราะเราไม่เคยมาถ่ายทำนานละ ตั้งแต่ย้ายมาตรงนี้ไม่เคยมาตอนเช้าเลยเพราะว่า มันไกลนะคะมันไกลสำหรับตัวเองเนาะ อู้มะนาวเหรอคะเนี่ย มะนาวยักษ์ ขายเท่าไหร่คะเนี่ย ดับบาทดับบาท อันนี้
ขายด้วยกันไหมคะ
อันนี้อ้อยอ้อย
อ๋ออ้อยอ้อยมะลิค่ะ
อ้อย อ้อยอะไรนะ
อ้อยมะลิหวานจ้ะ
อ้อยมะลิเอาไปปลูกใช่ไหม
ค่ะที่ปลูกที่เขากิน ทำทำน้ำปั่นก็ได้
อ๋ออันนี้อันนี้ขายขายขายต้นไม้เนาะ
ค่ะค่ะ
กล้วย
<laughs> จะหมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้
กล้วยเท่าไหร่กล้วย
กล้วยยี่สิบค่ะกล้วยที่เขาใช้ตำ
ยี่สิบมาขายตรงนี้จากตรงนู้นมาตรงนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้เพิ่งเพาะบอกมันเหี่ยว
ถ้าเทียบแล้วพอไหวไหม
ไม่ไม่ค่อยมาอ่าอันนี้เพิ่งเพาะบอกมันถึงเหี่ยว
ไม่ไม่สู้เท่านู้นเนาะตรงนู้นคุกคักกว่าเนาะ
ค่ะอันนี้มาแทนแม่ค่ะแต่ก่อนแม่เคย
แต่ อ๋อ
ค่ะ โอ้เลือกเลือกอันใหม่ค่ะ เอ๊ะเพิ่งเพาะบอกมันเหี่ยวมันเหี่ยวหมดแล้ว
อ่ะ อันนี้ข้าวหมากใช่ไหมคะข้าวหมาก
จ้าขมา
อันนี้อันซอม
เลือกเลือกอันใหม่เอามาสองต้นค่ะจ้า
ข้าวต้มยาค่ะ
ข้าวต้มข้าวต้มย่างข้าวต้มอัง <laughs> ต้มอัง
มาอีกแล้ว
จำได้ไหมจำได้ไหมเนี่ยไม่ได้มาถ่ายทำกันนานเลย
จำได้ใครจะจำได้คนสวยๆคนสวยๆพูดเก่งๆคนสวยๆพูดเก่งๆ
ตั้งแต่อยู่ตรงนู้นเนาะ เอาใหม่สิเอาใหม่สิคนสวยๆ <laughs> อีทำไมน่ารักแท้
จริง
จริงเนาะหนูไม่ได้มาถ่ายทำตรงนี้นานเลยเพราะว่ามันไกลบ้าน ตรงนั้นใกล้บ้านกว่าหนูนะนี่นี่อะไรนะโอ้โห
อันนี้มะนาวไรเม็ดค่ะ
มะนาวไรเม็ดจริงเหรอ
จ้ะ
ไหนขอดูหน่อย
หอมเหมือนกันแหละ
โอ้ไม่มีเม็ดจริงด้วย เรามีน้ำไหม
มีเยอะอยู่
มะนาวไม่มีน้ำเอ๋ไม่ใช่ โอ้พันไม่มีเม็ดจริงๆเนาะ
แต่ไข่เค็มหมดแล้ววันนี้
บอก
ไม่ได้โชว์
อืม อ่ะอันนี้ก็คือขนมโต๊ะข้าวต้มมัดใส่กล้วย อันละห้าบาทยังมีขายนะ
ขนมใส่ไส้
ขนมใส่ไส้ด้วยห้าบาทนะคะ
มีขายยังขายห้าบาทอยู่
เอามาถึงประมาณสัก เกือบเที่ยงก็วายนะคะใคร วันนี้อากาศเหมือนเป็นลมหนาวเลยนะคะเนี่ย ลมหนาวมาเมื่อไร นะคะ
เอาให้เต็มเต็มด้วยเสียง
อะไรนะลุง
เอาให้เสียงแต่
เอาให้เต็มเต็มบ่
เต็มเต็ม
ลุงให้ร้องเพลงหนูมาถ่ายทำบรรยากาศก่อนนะลุง เดี๋ยวเราก่อนนะรู้สึกแม่ค้าจะแบบ เราจำหน้าเขาไม่ได้ก็ใส่หน้ากากเราจำใครไม่ได้เลยนะคะ ใส่หน้ากากคุยกันยุคใส่หน้ากากคุยกัน อันนี้ไว้ใส่ทานกินกับข้าวเนาะ อืม ข้าวหอมมะลิใหม่ นี่อ่าขาหอมมะลินิน โอ้หนูเขากำลังเล่นต้นไม้กันตรงนู้นเนาะ คนกำลังเล่นต้นไม้เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้มาเดินตรงนี้แบบตั้งแต่เปิดตลาดเป็นทางการเนื่องจากว่าไกลบ้านไกลแอดนะคะไกลบ้านแอดมินแอดมินเป็นคนในเมืองอยู่แถวบขส ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่เลยเดี๋ยวเรามาทางนี้นะคะ เอ๊ะหน้ามะนาววะคะทำไมมีแต่มะนาวเนาะ มีแต่มะนาวเลยนี่นะ อันนี้หน่อไม้ใช่ไหมคะ โอ้กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ ดอกบาทดอกบาทนะสิบบาทเอง นะเดี๋ยวเราวนวนทางนี้ก่อนเนาะ วนทางนี้ก่อนเราจำแม่ค้าไม่ได้เพราะว่าแม่ค้าใส่หน้ากาก เนี่ยต้องดูชื่อนี้เนี่ยร้านอย่างเงี้ยต้องดูร้านแบบนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้กินกับส้มตำบอละฮอง เออมะนาวเยอะจัง อู้ว้าว วันนี้เป็นวันแรกที่เป็นลมหนาวนะคะเป็นอากาศแบบลมหนาวจริงๆเลยรู้สึกว่าเป็นลมหนาวพัดมาเลยนะคะ ปีนี้จะหนาวเร็ว แต่ว่าจะหนาวขนาดไหนไม่รู้เลย ยี่สิบบาทเองเนาะ
ครับ
โอ้โห ข้าวมะลิอินทรีย์ถุงละเป็นกิโลเหรอคะ กิโลเท่าไหร่คะ สี่สิบบาทเออน่าซื้อไปเนาะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำกับข้าวเราซื้ออันนี้สิบบาทเองนะ
ครับ
อืม นี่นี่อะไรนะ
ตำลึง
ตำลึงอ่ะตำลึงหัวปลี อ่ะมะพร้าว มะพร้าว ใบเตยนะคะใบเตยใบเตย
จ้าอันนี้ส้มซ่าจ้า
มะนาวค่ะอันนี้นี่อะไรมะนาวไหม
ส้มซ่าค่ะ
ส้มฟ้า
ส้มซ่า
ส้มซ่า
จ้า
ส้มซ่ามันมันต่างจากมะนาวตรงไหนอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้มันเปลือกมันหอมนะคะ
อ๋อ
เปลือกมันหอมแล้วทีนี้
ส้มซ่านะที่เขา
ที่เขาเอาไปทำอ่ะอะไรนะมีกรอบ
โอ้หอมจริงแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่กลิ่นลมพัดมาแล้วเป็นกลิ่นหอมเลย อ่าสุดจะมีกล้วยกับมะนาวเยอะนะคะ กล้วยกับมะนาวเยอะนะ ตอนนี้ตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะย้ายจากศาลากลางไปอยู่ที่สวนใหม่สวนสวนรักนะวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันปิยมหาราชนะใครที่ชอบจะชอบตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่ศาลากลางนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายทำคลิปนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ที่ สวนใหม่นะคะข้าวโพดหอมหอม ข้าวโพดข้าวเหนียวหอมจังเลย หอม อ่าเนี่ยเป็นอากาศลมหนาวน่าเดินมากเลยถ้าลมหนาวเราจะน่าเดินแบบนี้ตอนเช้าๆนะคะ นี่ไงเราจำจำกันได้ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ได้มาถ่ายทำตั้งแต่ตรงนี้นานเลยเพราะว่า
หายหน้าหายตา
มันไกลบ้าน หายหน้าหายตาใส่หน้ากากคุยกันจำอะไรกันไม่ได้เลย เป็นยังไงพอมาอยู่ตรงนี้
ก
ขายดีเหมือน็เดิมไหม
ค่อยดีขึ้นบ้างค่ะ
ค่อยดีเนาะแต่สู้ตัวนู้นไม่ได้เนาะ
แต่ตอนแรกๆค่ะแรกๆไม่ค่อยดี
ตอนนู้นมันมันชินเพราะว่าคนเดินเยอะเนาะ
ค่ะ
นี่อ่าดูนะคะ
แต่มันก็ดีดีกว่า
แล้วทำเลมันก็คือมันร้อนด้วยใช่ไหมอ่ะ
แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อน
อ๋อเมื่อก่อนคือคนไม่รู้จักใช่ไหม
ตอนที่มาแรกๆนี่คือ ไม่ได้เลย
ไม่มีคนรู้จักแต่ตอนนี้คนเริ่มชินแล้วเนาะแล้ววันนี้เป็นลมหนาวเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อากาศดีด้วยนี่
ก็เปิดสองวันด้วย
เพิ่งเปิดสองวันเองหลังจากโควิดรอบนี้เนาะอ่ะสู้ๆกันนะคะให้กำลังใจทุกร้านค้าแกงขี้เหล็กใช่ไหม สิบบาทหรือเปล่ายี่สิบนะพูดเล่นสิบบาทใครจะไปทำอะไรได้อุ้ยนะรู้จักพูดสิบบาทได้อย่างไรหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นอ่านี่นะคะ อ่านี่ก็จะเป็น ตำอะไรคะเนี่ย ตำอะไร
ตำปูปลาจ้ะ
ส้มตำบอลฮอมตรงนี้เลยนะ
ยำปูปลาใส่ปูนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวเราพาไปชูมันมีข้าวผ้าไหมขายข้างหลังด้วยนะ มีผ้าไหมขายข้างหลังด้วย วันนี้เป็นลมหนาวเลยนะคะ ลมหนาวลมหนาวดีจังเลยจะได้หนาวเร็วๆ แต่ว่าเดี๋ยวล่มล่มปลิวนะคะล่มปลิว ล่มปลิวนะคะล่มปลิว เราไปโอท็อปข้างในนะคะข้างในจะเป็นโอท็อป เราเจอดักแด้ละดักแด้ละดักแด้คนละครึ่งด้วยดักแด้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละยี่สิบจ้า
ยี่สิบใช้โครงการคนละครึ่งได้ด้วยนะคนละครึ่งใช้ถึงสิ้นปีนี้นะคะ อ้าวโอ้โหทุกคนทุกคนจับร่มหมดเลยอ่ะ <laughs> ตัว อ่ะมาข้างในนี้นะคะจะเป็นโอท็อปนะ เหมาะสำหรับคนตื่นเช้าจริงๆนะคะตลาดนี้นะ แดดนะคะ แดดหน้าหนาวนี่กำลังดีนะคะ ขายดีขายดีไหมคะ อ้าวสวัสดีค่ะลุงตะกร้าอะไรนะ ตะกร้า เป็นไงขายได้ไหมคะวันนี้ ขายถุงได้บ่ ขายถุงด้วยกระติบด้วย
ครับผม
ไอติมนะคะไอติม อ่ะไปค่ะท่านใดไม่มาเคยมาเดินนะคะ มาเดินกันหน่อยนะจ๊ะ แอดมินไม่ค่อยได้มาเดินเพราะมันอยู่ไกลบ้านค่ะ แต่วันนี้มาถ่ายทำเพราะว่าเห็นว่าลมหนาวพัดมา อากาศน่าจะดีๆนะคะ ก็จะเป็น ขนมทั่วไปใช้โครงการคนละครึ่งเดี๋ยวเราไปดูร้านผ้าไหมในในตลาดเขียว เกษตรอินทรีย์นะคะ
สองลูกโลนึง จ้าบัวลอยค่ะ
บัวลอย บัวลอยจะเพื่อนยาก
จ้า
ทำไมจากเขาเร็วเกินไป ยี่สิบบาทต้องมาเอาจากเขาไปแล้วนะไม่แพงเลยนะคะทำเองไม่ได้หรอก
เอาแล้วผ้าไปไหน
อ่าอันนี้มะละใช่ไหมคะ
มาขี้นกค่ะ
มีนกนะคะ นี่ เดาว่าเท่าไหร่คุณผู้ชม เดาสิ twenty หรือ ten บาท ทายมาสิมารับรางวัลอันนี้คือมะตูมเนาะ
ค่ะ
ไปต้มมะตูมเท่าไหร่คะ เออเนี่ยเอาไปต้มกินแล้วสุขภาพดีนะคะน้ำมะตูม นี่ไงมีมีผ้าไหมขายในนี้ด้วยนะคะ นี่หอยค่ะหอย หัวหินนะเป็นถิ่นมีหอยสุรินทร์ก็มีหอยนี่นี่ หอยอะไรมันใหญ่มากเลยหอยอะไรคะ นี่ดูกันนะ อ้าวไปค่ะ
เขาจะยึดที่หมดแล้วไปบอก
ไปค่ะไป นี่มีร้านขายผ้าไหมด้วยนะ ตรงไหนหน้าร้านหลังร้านสวัสดีร้านผ้าไหมค่ะ ไหนหน้าร้านหลังร้านอยู่ตรงไหนหน้าร้านทางนี้บอก อ้าว คุณแพทคะรบกวนหน่อยค่ะถ้าจะไปขายสินค้าต้องติดต่อใครถ้าจะมาขายสินค้าต้องติดต่อใครอบจบอก
จ้า
อบจค่ะติดต่ออบจเลยค่ะ อ่านี่อ้าวสวัสดีทักทายแฟนคลับแล้ว
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้จากอำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองตำบล
ตำบลตะอองอำเภอเมือง
ตำบลอ๋อตะอองเอารู้
อัคราศาสตร์จ้ะ
รู้จักพี่พี่ผู้ใหญ่ไหมเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกันไหม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ศรีนวล
ศรีนวลคนละหมู่บ้านค่ะ
มีอะไรนำเสนอ อ๋อมีอะไรนำเสนอแปลกๆไหมอ่ะอันนี้อันนี้เพื่อนอันนี้
อ่ามีลายราชวัตรเลยค่ะ
อันนี้ทั่วไปอ่ะอันนี้ทั่วไปคนรู้จักแล้ว
จ้ะเป็นลายมัดหมี่พวกผ้าตะกอ
มีอะไรไหม อ๋ออันนี้ขอขอดูผลนี่หน่อยเร็ว
จ้าได้
แม่ค้าแม่ค้าดึงมาให้แพทหน่อยค่ะ แม่ค้าเดินมาแล้วก็เอาใส่กล้องหน่อยเร็ว อ่ะคนสุรินทร์นะคะคนสุรินทร์ต้องรู้จักผ้าไหมมันมีโฮ นะคะมันมีโฮมันมีโฮ นี่โฮสีดำโฮสีดำแล้วก็ แล้วก็สโรงสีหวานสโรงสีหวาน
เป็นผ้า
แล้วก็นี่ลายสมอ โอ้โหเดี๋ยวนี้แอดมินชำนาญแล้วเนี่ยอ่ะทางนี้ค่ะ ผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยลายอะไรคะท้องผ้า
ค่ะ
ลายอะไรคะ
นพเก้าค่ะ
นพเก้าน้อยนี่นพเก้านพเก้านี่เรียกว่านพเก้านะคะนี่นพเก้าอู้ลมหนาวเนาะโอ้ชอบจริงเลยกะ
ลมพัดแบบสวยเลยค่ะ
โอ้
มีหน้านางจ้ะ
มีหน้านาง
สามพันสามค่ะ
สีสีสีออกอะไรน้ำเงินใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ สีออกโทนฟ้าแก่
อ๋อสวยสวยสวยจากตำบลตาอองนะ
ค่ะ
อืม ให้เขาดูอีกแล้วนี่ข้างในเนี่ยค่ะ
ค่ะดูได้จ้ะ
ขอดูขอดูหน่อย
ดูได้เลยค่ะ
นี่อ่ะขอดูหน่อย อันนี้ลายอะไรไม่รู้จักอยากรู้จัก ยายลายลายอะไรคะ
อันนี้ดอก
ดอกอะไรคะ
จ้ะดอกมะเขือค่ะ
ดอกอะไรนะ
ดอกมะเขือค่ะ
ทำไมดอกมะเขือเป็นอย่างนี้อ่ะ
อันนี้ดอกมะเขือแบบเนียนตูม
มะเขือมะเขือมะเขืออะไรนะ
มะเขือขาว
มะเขือขาวอ่าไหนขอดูหน่อยขยายหน่อยเร็ว
จ้า ขยายนะ
อ่านี่คนสุรินทร์เขาจะได้รู้ว่ามีมีผ้าไหมในตลาดเขียวนะ ไม่ใช่มีอ๋อสีเป็นเคมีเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เคมีค่ะ
เออ มีเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสี
ใส่ได้ทั้งสอง
ยกดอกลายเม็ดพริกไทยนะคะ
จ้ะ
มีหน้านางแต่ไม่มีชายคุยอ๋อแม่แม่ค้ารัดเอวสิ
<laughs>
โอ้แม่ค้ามีกระเป๋าเงินล้านไม่เอาออกเลย เออมันอยู่โดนแสงแล้วผ้าไหมสวยเนาะ
ค่ะ
มันออกเขียวเลยเวลาโดนแสงใช่ไหม
จ้า
เนาะ
เขียวตองค่ะ
อ๋อเขียวตองเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแรกเป็นดำ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อโดนแสงสวยมาก โอ้โหมามานี่แหละผ้าไหมมีมิติตรงนี้แหละ อ่ะตอนนี้ลายลายขอเจ้าฟ้ากำลังจะประกวดอยู่วันสองวันนี้เนาะ
ต้องการค่ะ
อ่าไหนดูซิว่าตำบลตาอองทอสวยไหมขอดูหน่อย
เป็นไหมบ้านนะคะ
อ่าเร็วไหมบ้านเส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไหมจุนหมดใช่ไหม
เส้นยืนก็จุนนี่แหละค่ะแต่พุ่งไหมบ้านค่ะ
อ่าจุนไหมจุนไหมบ้านขั้วไหมบ้านอ่าไหนดูซิ นี่ค่ะขอเจ้าฟ้านะคะซึ่งก็คือ S ก็คือสิริวรรณวรีเนาะแล้วก็ทอยกดอกเม็ดพริกไทยอีกโอ้โห
ค่ะนี่ย้อม สีธรรมชาติค่ะ
อ๋อสีธรรมชาติเหรอ
ร่างค่ะ
อ๋อย้อมจากคลั่งสวยเนาะ
ค่ะ ย้อมทั้งสี่รอบนะคะ
โอ้ไหนดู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 ความ
หนา
ความอ่าการทอนะคะเนี่ย โอ้สุดยอดงานของตำบลตาอองนี่
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะสุรินทร์
นั้นหมักโคลนค่ะโคลน
อ่าไหนมาโครนไหนไหนมาดูซิ ไม่ค่อยได้มาเดินที่ตลาดนี้ว่าขายผ้าไหมเลยเนาะ
อันนี้หมักโคลน
อ่าไหนขอดูหน่อย
ขอเหมือนกัน
อ๋อ หมักโคลน
แต่สีหมักโคลนจ้ะ
อันนี้ยังไม่หมักอ่ะให้คุณผู้ชมรู้ว่าเวลาเวลาย้อมจากคลั่งเนี่ยคือสีหมักโคลน
ใช่ อันนี้ก็ครั่งเหมือนกันแต่หมักโคลนจ้ะ
จะซอฟลงเนาะ อันนี้ไม่หมักอันนี้หมักพอหมักแล้วจะบังคับให้สีอ่อนลงได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่าสวยไหนไหนดูธรรมชาติจริงๆแต่ว่าทอทอแบบนี้นะตัวเอสจะมองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนั้นจะเด่นกว่า
อันนี้มันถี่กว่า อันนี้มันห่างกัน
อ๋อสวยสวยสวย
จ้า แต่แต่คนชอบนะคะ
อ่าแล้วแต่คนชอบจริงแหละ
ค่ะ
อ่าไหนครูลายนาคีสิ วันนี้นี่ขอดูลายนี่หน่อยนี่ นี่นี่ค่ะสีเนี่ยค่ะ อ่าให้คนคนผู้ชมที่อยู่คนเป็นคนสุรินทร์
อันนี้
มาเดินเที่ยวเล่นหน่อยนะ
ลายผีเสื้อ
ลายผีเสื้อ อ่าขอดูหน่อยวะ แม่ค้าลงทุนครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาจะมาเดินนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แม่ค้าถือเงินแสนเลยไม่วางกระเป๋าเลยเนี่ย
ไม่วางไม่วาง
อ่าไหนดูซิ
เดี๋ยวตังหาย
อ๋อนี่คือลายผีเสื้อเออผ้าไหมโดนแสงแล้วสวยเนาะ นี่ค่ะมีหน้านางเนาะ
จ้ะ
สวยมากอ่านี่มีอันนี้เป็นย้อมสีเคมี
ค่ะเคมีจ้ะ
เพราะดูอย่างนี้สดเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะเคมีสามตะกอ
จ้ะ
อ่ะแม่ค้าขายของก่อนอ่ะเชิญค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
ให้แม่ค้าขายของก่อนนะ
อันนี้ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
แม่ค้าขายของก่อนเดี๋ยวเรามาอีกเจ้าหนึ่งเนาะ
ไหมจ้ะไหมบ้าน
อ่า มาอีกเจ้าหนึ่งนะ อันนี้มาจากบ้านบัวขาวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ อ่า มาดูนะคะว่ามีลายอะไรบ้าง นะคะถ้าแอดมินตอบได้แอดมินจะบอกได้เลยเดี๋ยวนี้ช่ำชองแล้วนะ <laughs> อันนี้คือลายทางด่วน นะคะลายทางด่วน ทางด่วนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น โฮนะคะ โฮเคมี ทอยกดอกลายลูกแก้วแบบนี้เรียกว่าลายลูกแก้วนะคะ แบบนี้ลายลูกแก้ว นะแล้วก็มีด้านล่างเป็น รูปช้างนะคะ มีหน้านางนี่เห็นไหมตอนนี้แอดมินชำนาญแล้วเนี่ย หลังจากเมื่อก่อนความรู้เป็นศูนย์อันนี้ก็จะเป็นลายราชรถนะคะ สวยมาก นะคะผ้าไหมสุรินทร์สวยที่สุดในสามโลกแล้วก็ดังที่สุดด้วยเพราะว่า ทอทุกอำเภอแทบทุกตำบลมูลค่าการขายผ้าไหมจึงมีความหลากหลายนะคะอันนี้ก็จะ ทอ นี่น่าจะเป็นแปดตะกออ้อเดี๋ยวนะ ทอหกตะกอนะคะ นี่ลายอะไรไม่รู้ต้องเปิดดูนะคะ อ๋อเป็นนกยูงค่ะนกยูง นี่ลายนกยูงนะคะ อันนี้ เดาเอานะ ประตูวังหรือเปล่าแม่ค้าใช่ประตูวังไหมลายนี้ ใช่ไหม อันนี้นี่นี่ลายอะไรนี่อะไร อ๋อลายต้นสนอ๋อผืนนี้ลายต้นสน ลายต้นสนย้อมสีเคมีสามตะกอ นี่ค่ะ ลายต้นสนนะคะ ร้านนี้ลายอะไรคะแม่คะ นี่ลายอะไร อันนี้ลายประยุกต์อ่ะโอเคถ้าตอบถ้าไม่รู้ใช้คำว่าลายประยุกต์จบข่าว <laughs> อ๋อลายทางด่วนก็ด่วนๆเลยเนาะ โล่งๆเลยนะอ่า แล้วก็นี่ก็เป็นทางด่วนค่ะ ลายทางด่วน คนสุรินทร์นะคะมาเดินเล่นกันได้ทุกวันเสาร์นะคะก็มีร้านค้าผ้าไหมด้วยนะนี่คือลายทางด่วนนะคะ อันนี้ลายลายเม็ดอะไรคะดำๆเนี่ย สีดำอะไรคะสีดำเนี่ย
ไอ้นั่นจะเป็นไอ้ไอ้ลายลูกกา
อ๋อลายลูกกา ลายลูกกานะคะคนสุรินทร์ก็คือจินตนาการจากการเห็นสิ่งรอบตัวมาแกะเป็นลวดลายนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ลืม โอ้ร้อยสีพันลายค่ะมันจำยากค่ะผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสีพันลาย นี่นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูผืนนี้ดิ อันนี้รู้จักค่ะ นี่ลายตะขอค่ะ ลายตะขอ นี่ไอเมนรู้จักค่ะ ลายตะขอค่ะ ทอสามตะกอนะคะลายตะขอ ทอสามตะกอ มาซื้อกันค่ะคนสุรินทร์ราคาเบาๆค่ะ แม่ค้าจากอำเภอท่าตูมนะเนี่ยมาขายถึงในเมืองเลย นะคะ อันนี้จะเป็นลายเรือสุพรรณหงส์โอ้แอดบินชำนาญแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่จับผ้าไหมมานะคะ ช่วยเหลือร้านหลายร้านค้านะคะ อันนี้จะเป็นลายสุพรรณหงส์นะพี่เนาะถูกไหมเนี่ย
ลายเรือหงส์
เออเรือสุพรรณหงส์นะเนี่ยอู้หนูเก่งแล้วเนี่ย <laughs> อ่านี่อันนี้อันนี้อันนี้ลายนี่ก็สวยเนาะสีดำสีน้ำตาลเนี่ย อะไรมันเนี่ย อ่าไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้ทางด่วนค่ะทางด่วนลายทางด่วนนะ ลายทางด่วน อันนี้เป็นครามนะคะคราม อันนี้ครามเคมีใช่ไหม ครามเคมีลายอะไรคะ ลายอะไรคะคุณพี่
อันนี้จะเป็นโคมไฟ โคมไฟจ้ะ
ลายโคมไฟ ระยะโคมไฟสามตะกอย้อมสีเคมีครามเลียนแบบ เชิงบนเป็นบายสีโอ้โห เหมือนเลยย้อมได้เหมือนนะคะสวยดี นะคะ สนใจก็มานะคะ นี่ค่ะประตูวังค่ะนี่แหละนี่คือประตูวัง นี่นะคะประตูวังสีชมพู ประตูวังนะคะ อันนี้มัดมีโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะพิกุลค่ะขออภัย เป็นลายพิกุลดอกพิกุลค่ะ มีเจือย นี่ค่ะ ลายดอกพิกุลนะคะ โอ้แอดมินเริ่มจำลายแล้วนะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ค่ะ นี่ลายประยุกต์แน่นอนนะคะนี่ลายประยุกต์ค่ะ ลายประยุกต์ค่ะอ่ากดไลค์มาแล้วสวยไหมผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสี่พันลายไม่ซ้ำนะคะแล้วแต่คนจะแกะลายออกมา อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นเรียกว่าลายอะไรนะคะ <laughs> เยอะจริงๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นดอกมะเขือเนาะ อันนี้นิพกาตรอบนะพี่เนาะ นิพกาตรอบแน่นอนเลย ทอเครือสมอนะคะ นี่ค่ะทอเครือสมอ ทอเครือสมอ กาตรอบ สวยมากผืนนี้ สวยมากค่ะ อันนี้ลายน้ำไหลค่ะ แอดมินเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย <laughs> ลายน้ำไหลคือนำหัวหมี่แต่ละหัวหมี่นะคะมาทอติดกันก็เรียกว่าลายน้ำไหลนะคะ ทอสามตะกอย้อมสีเคมีค่ะ อ่าสวยไหมกดไลค์กดแชร์นะคะมาเที่ยวทุกวันเสาร์ ที่ตลาดเขียวเกษตรอินทรีย์แต่ว่าตลาดนัดผ้าไหมก็มีนะคะที่ศาลากลางแต่วันนี้ศาลากลางจัดงานวันปิยมหาราชนะคะแม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตอนนี้ไปอยู่ที่สวนรักนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายทำบรรยากาศให้นะคะแต่นี้เรามาที่ตลาด เขียวทุกวันเสาร์ที่ สวนใหม่นะคะสวนสาธารณะ นี่นะคะอันนี้ไม่ใช่ไหมนะนี่เป็นผ้าผ้าขาวม้าฝ้าย
เขายกไปทั้งสองเอาใครเอาเขาไปยกสองนี้ก็เลยไม่ตัดออก
นะคะ
มันไม่ไม่สมมติว่าถ้าผืนหนึ่งเขาขายเท่าไหร่
นี่ค่ะ
เขาขายพันห้า
อันนี้ลายอะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็ได้นางสนมค่ะ
อ๋อนางสนมเดี๋ยวให้ดูนะคะนางสนม
ฟ้านางงาม
นางฟ้านางสนม
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตั้งชื่อนางสนม
หนูซ่อนไว้ก่อนได้ไหม
มีคนถามหนูว่า
ตั้งชื่อให้
เขาตั้งชื่อเฉยๆอย่าไปคิดเยอะค่ะ
คิดเยอะ
ว่าฉันไม่ใช่นางสนมฉันเป็นมเหสีฉันไม่ซื่อสัตย์หรอกอย่างนี้เด้อ
อันนี้เป็นลายหัวโปรหัวผู้ชายอันนี้หัวโปร
อ่า อ่ามาดูในโอ้สวยสวยสวย
จ้าหัวโปรลายโบราณของท่าตูมเลย
โอ้ไหนขอดู สามตะกอ
จ้าสาม
โอ้ละออจะนับจะน้อยจะนาย
จ้าอันนี้หัวโบราณเลย
โอ้เขาทำเล็กเลยเนาะโฮปลอแบบไอ้อะไรนะ
โปรโบราณเลยจ้ะ
เล็กสวยอ่ะเนาะ
มาได้ผี
มัดได้ทียิบเลยทอได้เก่ง ดูซิโคมห้าน่ะอย่างสวย
ผ้าทั้งล่างข้างบนเลย
เออแม่แอดมินเริ่มชำนาญแล้วหลังจากจับผ้าไหมมานะคะ สวยมากนี่งานจากอำเภอท่าตูมเนาะ
จ้า
ลมหนาวนะคะคุณผู้ชมวันนี้ลมหนาวจ้าลมหนาว
แล้วลม จะลอยแล้วเลย
จะลอยแล้วนะคะอันนี้เรามาดูนะคะผ้าไหม
อ่า
ราชาแห่งผ้าไหมสุรินทร์ก็คืออัมปรมนะคะอัมปรม
อันนี้เป็นอัมปรม อันนั้นลุงซีนกนิว
อัมปรม อันลุยซีนอันลุยก็คือลายไทยนั่นแหละค่ะ
ซีนนี่กนิว อันลุยอะไร
อันนี้คือราชวัตรทอสีตะกอนะคะนี่คือราชวัตร
ระเบิด นั่นระเบิด
นี่ระนี่ระเบิดไหม
จะระเบิดนั่นเหรอ
ระเบิดเนาะอันนี้ราชวัตรอันนี้มัดมีโฮค่ะมัดมีโฮ ซึ่งเป็นราชินีแห่งผ้าไหมสุรินทร์คนสุรินทร์ต้องมีไว้สักหนึ่งผืนนะจ๊ะ
จ้า
คู่กับผ้าไหมราชาคืออัมปรมนี่คืออาราชาราชา
อันนี้สมอ
อันนี้สมอเกิดมาก็เห็นแม่ใส่แล้วนะคะคนสุรินทร์คุณแม่ต้องใส่ลายสมอ
ไปสมอก่อนเลย
อ่าราคาเบาๆนี่ก็เป็นสะโรงไหมสุรินทร์เหลา
จ้า
นะคะ
ผ้าพื้นผ้าสียกดอก
นี่ ผ้าพื้นผ้าสีขอนำบัตรหน่อย
ตัวยังไงโทรหาได้นะคะ
ได้ได้ได้ค่ะได้นะคะ
อันนี้ลูกค้าต้องการสีไหนสีไหนก็
อ่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำ
นี่
ทางไหนดีให้รู้ว่า อ๋อมาไม่เยอะเนาะจะจะไม่เยอะเหมือนกับที่ตลาดนัดเพราะฉะนั้นตลาดนัดผ้าไหมต้องไปที่ศาลากลางนะคะแต่วันนี้ศาลากลางมีงานวันปิยมหาราชแม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมเลยไปขายที่สวนรัฐนะคะท่านใดโอ้นี่คุณยายไฮไลท์อยู่นี่แหละ โมปินา มาจากอำเภออะไรจ๊ะ
เขาปีจานเฟือด
ฮะ
อำเภอสีโค
สีคอมายังไงนี่
มารถเยอะแยะ
ใครยายทอเองไหม หรือว่ายายรับเข้ามา
ลูกสาว ลูกสาวรับด้วย
ลูกสาวทออ๋อ นี่ลายปกติทั่วๆไปที่เห็นเนาะ
จ้ะ
อืม มีลายอันนั้นคืออะไรสีน้ำเงินสีม่วงลายอะไรคะยาย
ไหนนี่
อาจารย์ขอดูหน่อยสิ
อันนั้นนี่
น่าลายอะไรจ๊ะ ไหนดู ลายอะไร สามตะกอ ลายอะไรคะยาย ยายรู้จักไหม
รู้
รู้ไหม
รู้
อ่าลายอะไรคะ
นี่
คะ
นี่ทุ่ง
ค่ะ
ทุ่งวันหลังทุ่ง
นั่นแหละตรงนี้เรียกลายอะไร
แต่นี่แหละทว่าทุ่งนี่นี่
อันนั้นแหละเขาเรียกว่าลายอะไรท้องผ้านะ
ปิงปลา ปิงปลาปิงลาดปิงปลา
ฮะ
รูปปิงลาด เขาทำรูปปิงลาด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
รูปแมลงสาบ
แมลงสาบ
จ้า
อืม
จะซีมเนาะ
อู้ยยายซีมดีกว่ายายคือแม่ออดเดงเตหนูเด็กเทพ
ย่อมจะ จ้าย่อมจะซีม
อ๋อใจซีอ๋อใจซีมยายคนนี้แปลแปลล่ามอ้าวบอกว่าอะไรตรงไหนอีกตรงไหนอีก
วะ
ตรงไหนที่เป็นแมลงสาบตรงไหน
นี่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เป็นแมลงสาบอื
จ้า
ม
แถวนี้
สวยนะนี่ทอจากอำเภออะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
บ้านจรพัฒน์
บ้านจารพัฒอำเภอศรีขอรภูมิ
คนที่ขอจ้า
นั่งรถไลมาสองแถวมาบ่
โหส่งแถวเยอะแยะ
อู้ยายขยันจะได้นี่ผืนนี่ลายอะไรคะยาย
เหมือนกันเลย
บอกเหมือนกันอันอันไหนที่ไม่เหมือน
เหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าคนละสีคนละสี
หนูเพิ่งเคยรู้มีลายแมลงสาบด้วยเว้ย
นี่จะมีเหมือนกันเนี่ย
<laughs> มีล่ามมาแปลให้ด้วย โอ้สวยนะยายเนาะ
นี่ก็เหมือนกันแต่ว่ามัน้คนละสีค่ะ
โอ คนละสีเนาะ
จ้า
เออทอทอฟืมห้าสิบไหมเนี่ย
มีแต่ห้าสิบ
อายาย ในนี้ทอฟืมห้าสิบหมดแล้วผ้ามันแน่นๆเลยนะเนี่ย
จ้า
นี่นะคะมาสนับสนุนผ้าไหมสุรินทร์ของเราสวยสุดในสามโลกแล้วก็ แบบราคาเบาๆนะคนขายคนทอเขาจะได้มีกำลังใจนะคะขอบคุณนะคะคุณยายเนาะ
จ้า
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตตัดการทอดสดนะคะเดี๋ยวจะไปตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์บริเวณสวนรักเนื่องจากว่าวันนี้นะคะมีการจัดงานที่วันปิยะที่ศาลากลางเก่านะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่จัดทุกวันเสาร์ที่ศาลากลางย้ายไปสวนรักวันนี้นะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงของวันนี้ที่สวนรักนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปถ่ายทำนะคะแต่ตอนนี้ให้ชมว่าตลาดตรงนี้เริ่มร้อนนะแต่เมื่อเช้าลมหนาวเลยนะ ขายดีไหมคะจะเก็บแล้วหมอ
ค่ะจะเก็บแล้วพอดี
โอเค
ญาติมา
ยานมา
ญาติมาก็เลย
โอเคค่ะนี่นะคะเป็นบรรยากาศที่มาที่ตลาดนะคะ เรียกอะไรนะตลาดเขียว สวนใหม่ค่ะ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเราจะไปบรรยากาศที่สวนรักที่ขายผ้าไหมนะคะเพราะว่ามีงานที่ศาลากลางสวนรักจึงขายผ้าไหมในบรรยากาศร่มเงาเป็นยังไงเดี๋ยวชมกันในคลิปหน้านะจ้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ